สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสั่งของให้น้องบัวฟองนะครับ คือวันเกิดของนาง แล้วก็จะมาสั่งเค้กไป surprise นาง สั่งเค้กไป surprise นาง แล้วก็ทุกคนจะถามว่าผมเป็นใคร หรือว่าทำไมถึงมาเปิดคลิป หรือว่าเปิดอะไรแทนน้องบัวฟอง ก็คือผมจะเป็นพี่ชายน้องบัวฟองนะครับ โอเคครับ วันนี้เราก็จะไปสั่งของให้นางแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่หนองตุง เราจะมาซื้อน้ำกินกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยยังไง เดี๋ยวค่อยไปดูของ แล้วก็สั่งเค้กว่ามันจะเป็นประมาณไหน ใหญ่แค่ไหน แล้วก็ผมจะ surprise นางยังไง อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ตามไปดูกันว่าวันนี้มาสั่งของ แล้วก็พรุ่งนี้เราจะมาเอาว่าเค้กมันจะเป็นยังไง หน้าตาเป็นแบบไหน แล้วราคาเท่าไหร่ ตามไปดูกันเลยครับ ก็เข้าตำปุ้นมาอะไรนะ เขาเลยออกไปทางนี้เอง ร้านเค้กน่าจะมีน้ำปุ้นนะ เดี๋ยวก็ไปเจอก่อน มันจะมีรูปปีเค้กเนี่ย มันสั่งให้กาตั้งนานดีกว่า เพราะตั้งนานมันจะมีร้านเค้กนะ
ตรงนี้อย่างเนี้ย
มันใจกาทั้งนั้นเนี่ย เนี่ยมันจะมีติดจังโก้งนะปุ้นเนี่ย นี่ดูปีนี้มันหวานเลย หนาเข้านี่ไง นี่ไงร้านเค้กจะอยู่ตรงนี้ มันก็มี โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านเค้กแล้วนะครับ เราก็จะมา surprise ว่า surprise นางว่าเค้กจะเป็นยังไง เราเข้าไปดูว่าราคาจะเท่าไหร่ แล้วก็จะให้ดูกันไปเลยว่าเค้กมันจะเป็นแบบไหน เราจะสั่งเขาทำอีกทีว่าจะเป็นยังไงนะครับ เข้าไปเลยครับ ครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับใบเสร็จ 30,000ครับเราก็จะมา ประมาณ700กว่าครับเราก็มาสั่งเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็คอยดูกันว่าเค้กมันจะเป็นยังไงหรือว่า ผมจะไปให้นางยังไงก็คอยดูติดตามกันต่อไปนะครับโอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงร้านแล้วก็ได้มาวันที่เรามาเอาเค้กแล้วนะครับก็เราก็จะมาดูว่าเค้กจะเป็นยังไงแล้วก็ หน้าตาจะเป็นแบบไหนแล้วก็มาตามเข้ามาเลยครับ โอเคครับวันนี้ก็เราก็ได้มาเอาเค้กแล้วนะครับนี่ไงครับ เค้กก็จะประมาณนี้นะครับเราจะ ไปเซอร์ไพรส์นางอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไงแล้ว ผมจะไปเซอร์ไพรส์ยังไงก็ตามไปดูกันนะครับ
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจาย
อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน มาไปใจเลย
นี่
เจ๊กอย่างไรดีแบบเนี่ย
线路输入。
เจ๊กไงเจ๊กเหนือเนี่ย ตัวตั้งสุดท้ายตั้งนี้นั่นแบบตั้งเหนือ ตัวสุดท้ายตั้งนี้ตั้งเหนือเจ๊ก็
蓝牙模式。
โอเคเชื่อมเลย
ชื่ออะไรอ่ะ
ดิเคมีใจมันเนี่ย
เป่าได้ละ
蓝牙已连接。
ไปเนี่ยไปเนี่ยไปนาประตูมันเนี่ย ไปนาประตูมาไปนาประตูเนี่ย ไปอยู่ข้างหน้าไปอยู่ข้างหน้าใช่ครับ
ต้องถ่ายแนวนอนนะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ไปฟังกันแน่ ฟังอีกสิ
เฮ้ย ติดตามนะติดตามนะ
กำแน่ โอเค ออกนะ มออกนะ
โถว่าเล่นมาก ดูสิไอ้ใส่เสื้อกางเกงตัวแม่วะ
เอาจันเค้กออกให้ลืมเลย
อ่ะ
ได้ไหม ทำไมเค้กเป็นแบบนี้อ่ะ
ทำไมเค้กเป็นแบบนี้มันดึงตรงไหน ไม่ดีเอาไว้ข้างใน คืออะไรอ่ะ
ไม่ต้องดึงเลย มันอยู่ตรงนี้
อ้าว เฮ้ย โอ้ย โอ้ออกมาหมดเลย โอ้ย โอ้ my god ไปลอยนะ เออ นี่คือความจริงเหรอ ไม่ค่อย โอ้ยไม่ได้ใหม่อยู่ กี่วัยอะ
คลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ชายมากเลยนะคะ ที่มา surprise น้องนะคะ ดีใจมากเลย ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ รักทุกคนค่ะ